สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ ไปดูป้าดานะคะ สั่งลาถังเงินถังทอง เดี๋ยว ไหนงัวเราอยู่ไหน โง่เด้ มืด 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 ลูกแม่ป้าลูกไปเอ็ดอันนั้นน่ะ ลูกเอามาบ่ ป้าเอามาบ่ที่เลิกว่าเงื้องูเฮาน่ะ นายนายนายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสั่งลาค่อยกำลังเดินมาอยู่ อย่าร้องไห้นะ อย่าร้อง
นะ แต่ว่าถังทองไม่ยอมออกมาเลยย่า
อ้าว
นอนเฝ้า
ไม่อยากไปใช่ไหม
ฮะ
ไม่อยากไปใช่ไหม
ใช่นอนเฝ้าไม่ไม่นอนร้องไห้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะย่าไปดูสิ
โอ้ ไปดู
เนี่ยปกติเดินมาน่ะถังเงินถังทองจะวิ่งออกมารับนะแต่วันนี้หลบ
ใช่ รู้เลยใช่ไหม
หายเงียบเลยเนอะ
โอ้
นอนเฝ้านอนเฉยเลยไม่ไม่ออกมาเลย
เมอเหรอ
เออ
ไหนไปดู
ไปดูสิเรียกก็ไม่มาเลย
ทางเงินทางทอง
เอ้า นำโชคบอกว่าจะเอาไปไหนจะเอาไปไหน
<laughs>
เปิดเปิดเปิดบอกจะเอาไปไหนจะเอาเพื่อนไปไหน
ไม่ให้ไม่ให้ไปใช่ไหม
เออโอ
โอ้
ย้
ดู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 
เออนอนเฝ้าไม่ยอมออกมาเลย
เด้อ
ไปอุ้มมาหน่อยย่าไปอุ้มมาหน่อย
เจ้าไม่อยากกลับกับคุณผงบอพ่อจะมารับเลยลูก อืม มันรู้เลยนะ
เออรู้เลยไม่ยอมออกมาเลยเรียกก็ไม่ เรียกก็ไม่อะไรเลยนะไปลูกไปเออ
พ่อจะรอโอ้ย
ไป พ่อพ่อรอนานนะลูกนะ
เดี๋ยวไปจะแพงเด้เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อรอนานนะลูกนะ คิดถึงแม่นะ
เออเออเออ
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
อ่าอ่า อ่า
หอมหน่อยเร็ว
เออ
อืม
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 เออ
คิดถึงแม่นะพ่อมารับแล้วอย่าดื้อนะ
จากลาน้ำตาไหล
อย่าดื้อนะไป เดี๋ยวพ่อรอนานแล้วลูก นะปิดก่อนลูกปิดก่อน ปิดก่อน
กระตากระตากระตะกร้าใหญ่แล้วก็ยังม้วนอันนี้ออกมาเนาะ
เออตะกร้าใหญ่ก็มันมันเต็ม
โอ้ดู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 มันไม่ให้ไปไม่ให้ไป
เออไม่ให้ไปนำ
ไม่ให้ไป บอกว่าอย่าไปอย่าไป
นำโชคก็บอก
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
นำโชคก็บอกว่าจะเอาไปไหนจะเอาไปไหน
โอ้ย
นะ
ไม่ให้เอาไป บอกว่าไม่ให้เอาไปอย่าอยู่อยู่อยู่
แก้มัดจะแก้มัด
อ๋อเอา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  เอาช่วยเลยนะ
ช่วยช่วยแก้มัดอ่ะอ่ะ
เอา
นะ รถเขายังไม่เต็มเลยนะย่า
เอา
ไม่เต็มก็ต้องได้ไปแล้วเพราะว่ามันแบกไปไม่ไหว
เออมันหนัก ชาร์จแบตตั้งแต่เช้า
มันทั้งคืนนะได้รถเบนซ์รถเฮานี่นะ
อืมเพราะว่าค่อยสามมื้อค่อยไม่ได้ชาร์จเลย
อืม
สามวันค่อยไม่ได้ชาร์จแบต โอ้ยนำโชคอย่าร้องไห้นะลูกเพื่อนจะไปแล้ว
อืม
เขาเล่นด้วยกันไง เล่นด้วยกันกินข้าวด้วยกัน ฮะ
วินาทีที่
เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อน
ที่ป้าดาจะเอานำโชคไปส่ง อ้าว ป้าดา อันนี้ก็มาส่งเหมือนกันบ่ โอ้มาส่งบ่มาส่งมาส่งถังเงินถังทองบ่ อ๋อแม่บอกว่าไปเอาแม่ค่อยมาหน่อย ป้าบอกว่ามันไปเอาแม่ค่อยมาแน่ว่าซั่น
รอแม่ค่อยมาหน่อยบอก
เออแม่ค่อยอยู่นู่นไปเอาแม่เจ้ามาก่อนเด้อ
บุญรอดทำเงินทาง
บุญรอดบอกว่าไปเอาแม่ค่อยมาหน่อย
ไปเข้าสวนแล้วนะ
โอ้อีดูมันนะเว้ย
โอ้นำโชคร้องไห้เลยไปลูกไป
ไม่ไงให้ไปไปเอาแม่ค่อยมาหน่อย
ดูดูดูนำโชคบอกว่าจะเอาไปไหน
แม่เจ้าห้องละบอ บอกแม่เจ้าห้องบอกแม่เจ้าห้องมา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 นี่มามาเร็ว
จะเอาเพื่อนหนูไปไหนปล่อยเร็ว ดู
เร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ไป ไปลูกไป ไป ตะกร้าก็สีชมพู รถก็สีชมพูโอ้โหเอาตกใจหมด อย่าทะเลาะกันสิลูก
โอ้ไม่เอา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  อย่าเล่นอย่าเล่น ไม่เอา เมื่อกี้ไปตามมาตามย่าให้ไป ปลดเชือกออกจาก แม่ แม่มันติด แม่ติดเชือก แล้วก็มาตาม มันก็เหมือนคนเนาะ เอฟ ซี นี่ไง มาตามย่า ไปปลดให้แม่ค่อยแน่ว่าสัน ไปเอาออกให้แม่ค่อยแน่ โอ้รู้ความ กระบอกกระบอก หากระบอกประดาก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี